สวัสดีครับสั่งครับวันนี้ก็มามืดๆนะครับ <laughs> มาเย็นๆเลยนะครับฝนตกด้วยนะวันนี้ที่อำนาจเจริญนะครับ ก็จะมานั่งคุยกันนะครับ เรื่องแอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับของ Nike ครับ Nike App นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัว Nike App ได้นะครับ ทั้งใน Play Store แล้วก็ใน App Store นะครับ เข้าไปนะฮะเพื่อที่จะช้อปปิ้ง <laughs> เป็นหลักเลย หลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าของ Nike นั่นเองนะครับ ก็จะมีสินค้าต่างๆ มากมายนะครับ เพื่อนๆก็ล็อกอิน ชื่อของเราเข้าไปก่อน หรือถ้าใครยังไม่มีตัวของ บัญชีนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว Account ตัวนี้เราสามารถใช้ร่วมกันกับตัว Nike Run Club แล้วก็ Nike Training Club ด้วยนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง พอเราเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นหน้า Home ซึ่งจะเป็น Shop ใช่ไหมครับ ตัว Shop เนี่ยจะมีสินค้านะครับให้เราเลือกในช่วงนี้นะครับ เข้าไปแล้วจะเจอขอต้อนรับสู่แอป Nike นะครับ เลื่อนลงมาก็จะมีเรื่องของการปลดล็อกรางวัลนะครับ จะมี โปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครช่วงนี้ก็จะได้ส่วนลด 10%นะครับ และมีสินค้าใหม่สินค้าโดดเด่น ต่างๆ รองเท้าเสื้อผ้าลดราคาต่างๆนะครับ ในส่วนของร้านค้าสมาชิกก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าพิเศษนะครับของ member ได้ทั้งหมดเลยนะครับ สินค้ามาใหม่ที่กำลังวางจำหน่าย แล้วก็สิทธิประโยชน์ของ Nike Membership ต่างๆนะครับ ในการเข้าถึงสินค้าที่มาใหม่ๆ หรือสินค้าที่ เพิ่งเข้านะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับว่าการทำ Nike by You นะครับ Nike by You คืออะไร Nike by You ก็คือเราสามารถที่จะออกแบบรองเท้าของเราเองได้นะครับ ในรุ่นจำเพาะที่เขาให้ทำในช่วงนั้นๆนะครับ ในช่วงนี้นะฮะตัวที่กำลังจะเข้ามา coming soon ก็คือ Nike Zoom X Vaporfly Next% 2 by You นะครับ ตัวนี้ที่เด็ดจริงๆเลยนะครับ ที่ แอปพลิเคชัน Nike นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดู Zoom X Vaporfly Next% 2 นะฮะ by You ราคา 8,500 บาท สีสันตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกเองได้นะครับ เดี๋ยวจะลองพาเล่นกันดูนะฮะ ตัวนี้ พอเรากดนะครับเข้ามาในตัว รองเท้าของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกด Customize ได้นะครับ ก็คือตรงด้านบนที่เห็นเป็นเขียนว่า Customize นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีให้เลือกตรงส่วนบนนะครับ ส่วนบนก็คือ upper upper เนี่ยจะเลือกได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวของ Engineer Mesh และตัวของ Flyknit นะครับ ซึ่งเป็นแบบคลาสสิกที่ทุกคนยังชอบชื่นชอบกันอยู่นะครับ ตัว Engineer Mesh เนี่ยของตัวใหม่นะครับ ในเว็บ Nike เนี่ยเขาระบุว่าเป็น Vapor Weave แบบใหม่นะครับ Vapor Weave แบบใหม่ที่เป็นตาข่ายนะฮะ โอเค เราเรียกว่า Engineer Mesh เรียกว่า Vaporweave ตาข่ายก็ได้นะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวของตาข่ายระบายอากาศเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นภาษาไทยเนาะ ตาข่ายระบายอากาศนะครับ ก็คือตัว Engineer Mesh ตัวนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เลยนะครับที่อยู่ใน Next Percent 2 ตัว OG นะครับของผม เพื่อนๆก็ กดเลือกตัวนี้ได้นะฮะ นี่มีให้เลือกทั้งหมด 10 สี นะครับ 10 สีเนี่ย เรา ดูมันจะมีสีดำนะฮะสี เทานะครับ สีขาว สีน้ำเงิน สีฟ้านะฮะสีม่วงโอ้ยมีเยอะเลย ไล่ไปนะครับ พอมาถึงตรงส่วนของ Flyknit นะครับ ตัว Flyknit เนี่ยคือจะเป็นผ้าทอในรูปแบบของ knit ของ Nike เนี่ยเป็น เอกลักษณ์เฉพาะเลยของ Flyknit เนี่ยจะออกมาตั้งแต่ปีประมาณช่วง 2016-2017 นะครับ ตอนโปรเจกต์ Breaking 2 ตอนแรกๆเนี่ยจะมีตัว Flyknit ออกมานะฮะ พื้นข้างล่างเนี่ยเป็น next percent ใช่ไหมเป็น next percent ก็คือเป็นรูปทรงแบบ next percent นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจำได้ในตัวของ Breaking 2 นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็น Flyknit เพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยก็จะยังชื่นชอบตัวของ Flyknit อยู่ ตัวนี้ก็คือ Flyknit นะครับ 4% Flyknit จะมี ผ้า knit เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ คือหลายๆ คนก็ยังชื่นชอบตัวผ้า Flyknit อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัว By You ตัวนี้นะครับ ผมเองเนี่ยจะสั่งตัวผ้า Flyknit แล้วพื้นก็จะเป็นพื้นของ Next Percent 2 ตัวนี้นะครับ รวมกัน นะ รวมกันก็คือเป็นผ้า Flyknit แล้วก็อยู่บนพื้นของ Next Percent 2 นะครับ ซึ่งจะเหมือนกับตัวBreaking 2 นะครับ ตัว Breaking 2 ที่เป็น ตัวแรกสุดนะที่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตัวที่ใช้ในโครงการของ Breaking 2 ครั้งนั้นนะฮะ ทีนี้เราสามารถที่จะเลือก Flyknit ได้เนาะ เรากลับมาดูที่หน้าจอนะครับ ผมเลือก Flyknit สีแดงแล้วกัน เดี๋ยวเลือกไปด้วยเลยนะครับ Flyknit เนี่ยข้อดีก็คือว่ามันกระชับ แล้วก็มันสามารถที่จะให้ตัวได้ค่อนข้างเยอะนะในเท้าเนี่ย ข้อเสียนิดเดียวก็คือเรื่องของอากาศที่มันอาจจะร้อนนิดนึงในเท้าของเรานะฮะ มันระบายได้ไม่ดีเท่ากับตัวใหม่นะ แต่ว่าผมยังรู้สึก feeling มัน ยังติดอยู่กับ Flyknit นะครับ ผมมีตัว Zoom Fly Flyknit ด้วยนะครับ ตัวเก่าที่ใช้ในมาราธอนแรกนะฮะ ชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ 4% เพื่อนรักแน่นอนนะฮะ ผ่านกันมา <laughs> พันกว่าโลแล้ว ชอบมากๆเลยนะฮะ ก็มีให้เลือก 5 สีนะครับสำหรับ Flyknit มีสี ดำสีเทาเข้ม สีขาวนะครับ แล้วก็ Midnight Navy ก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีแดงนะฮะ มี 5 สี ตัวนี้จะไปช้านิดนึงเนาะ อันที่2นะครับจะเป็นตัวส่วนของ swoosh นะครับ swoosh คือสัญลักษณ์ของ Nike ที่เป็นเครื่องหมายถูกตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่า swoosh นะครับมีชื่อนะฮะตัวนี้คือ swoosh swoosh เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ได้นะครับ แบบใหม่เนี่ยของเขาจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า กราฟิกนะครับแบบกราฟิก แบบกราฟิกเนี่ยจะเป็นลักษณะเส้นคล้ายๆกับตัวของ Next% 2 ตัวโอลิมปิกนะครับ ซึ่งผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะฮะตัวนี้ วัสดุจะเป็นแบบของตัวโอลิมปิกตัวนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นเป็นเส้น เห็นเป็นเส้นยิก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 ใช่ไหมนี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นพลาสติกแบบบางๆนะ คือมันเหมือนเป็นพิมพ์ลงไปในแผ่นนี้แล้วก็เอามาติดนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวปกติ ตัวปกติเนี่ยเขาจะพิมพ์ เข้าไปในผ้าเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบปกตินะครับ แบบ original นะ พิมพ์ไปอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่เรียกว่าตัวกราฟิกเนี่ยเขาจะ ติดเป็นแผ่นนะฮะ เป็นแผ่น เราก็ลองเลือกกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ ผมจะลองเลือกเป็นแบบกราฟิกสีขาวละกันนะฮะ ส่วนถัดไปนะครับก็คือ swoosh ส่วนกลางก็คืออีกด้านหนึ่ง มันก็ควรที่จะคล้ายกันเนาะ เป็นดีไซน์แบบเดียวกันละกันนะครับ วันนี้จะออกในสีแบบ monochrome นะ ก็คือมีสีแดงนำแล้วก็จะเป็นสีขาวกับดำนะครับ รวมกันเป็นแนวดีไซน์แบบ monochrome นะครับ คือเน้นสีแดงไปเลยนะ ไม่มี contrast อะไรนะครับ ตัวนี้ละกันสวยดีดูเข้ากันดีนะครับ เสร็จแล้วถัดไปก็จะเป็นเรื่องของเชือกนะครับ เชือกจะมีให้เลือก 2 แบบก็คือแบบคลาสสิกกับแบบที่เป็นแบบดึงง่าย ๆนะครับ ตัวนั้นแบบเขาเรียกว่าแบบตัวล็อกนะฮะตัวล็อกเนี่ยจะมี คล้ายๆกับเวลาเราดึงมันจะมีแบบเสื้อวอร์มอะนะใช่ไหมมันจะมีให้ดึงล็อกเข้าไปตัวนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็เปลี่ยนเชือกมาเป็นแบบตัวล็อกนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ใช้ง่ายเนาะแต่ว่าผมอะชอบแบบดั้งเดิมมากกว่านะครับ แล้วก็เอาเป็นสีเดียวกันเลยก็เป็นสีแดงละกันนะชอบแบบเรียบๆนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ Stripe นะครับ Stripe ตัวนี้ก็คือเป็น toe box toe box ด้านหน้านะฮะถ้าเกิดเราดูจากตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้ ของโอลิมปิกเนี่ย toe box สีชมพูตัวนี้นะฮะที่เขาเรียกว่า Stripe ตัวนี้มันจะพิมพ์ลงบนตัวผ้าตัว upper อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเวลาที่มันเป็นตัวของ Flyknit เนี่ยแสดงว่ามันจะมีการพิมพ์ทับลงไปตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยเหมือนทาสีลงไปตรงขอบตรงนี้แน่ ๆ เลยนะฮะ ซึ่งเราก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะลักษณะการทำ toe box แบบนี้อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทำในรองเท้าที่เป็น Flyknit ของ Nike นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีตัวสีตรงนี้ที่เรียกว่า stripe ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น สีแดงแล้วกัน สีแดง Bright Crimson แล้วกันนะครับ โอ้แดงไป เอา Gym Red แล้วกัน โอเค สีแดงเข้มๆหน่อยนะครับ ตรงพื้นเส้นขอบรองเท้านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นขอบด้านล่างเนาะ ขอบด้านล่างตัวนี้จะพิมพ์อยู่บนโฟม Zoom X นะครับ นี่เห็นไหมที่เป็นเห็นเป็นสีแดงๆตัวนี้นะครับ มันจะพิมพ์อยู่บน Zoom X เลยนะต่อจากอันนี้ลงมา สามารถที่จะเลือกสีได้มีหลายสีให้เลือกนะครับ รวมไปถึงมีแบบ gradient ไล่สีด้วยนะครับ เนี่ยไล่สีก็มีไล่สีเป็นสีแดงไปหาสีส้ม หรือสีชมพูไปส้มนะครับ หรือม่วงไปชมพูนะฮะ ผมเอาแบบทึบแล้วกัน ถัดไปนะครับจะเป็นส่วนลงน้ำหนักพื้นรองเท้าชั้นกลาง ตัวนี้ไม่มีนะครับในรองเท้าที่ผมมีเนี่ยไม่ได้มีเส้นตัวนี้ มันจะเป็นเส้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ เส้นที่เพิ่มเข้ามาเป็นเส้นเล็กๆ อยู่ใต้ขอบตรงนี้อยู่บนโฟม Zoom X นะก็จะทำให้ตัวสีสันเนี่ยมันตัดกันมากขึ้นนะฮะผมเลือกสีดำแล้วกันเป็นเส้นเอาไว้นะครับ ด้านล่างนะครับเป็น outsole outsole เนี่ยเลือกได้ 2 อย่างก็คือเป็นพื้นรองเท้าชั้นนอกแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็แบบวัฟเฟิลนะครับ แบบวัฟเฟิลเนี่ยผมไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยสั่งตัวนี้เลย ผมเองเนี่ยคิดว่าอยากจะใช้รองเท้าคู่นี้นะครับในการฝึกซ้อมในพื้นที่หลากหลาย แล้วก็ต้องการความคงทน ซึ่งตัว Waffle เนี่ยเขามี description บอกเอาไว้นะครับ มีคำอธิบายบอกเอาไว้ว่ามันทนมากๆ โอเค แต่ว่าน่าจะมีน้ำหนักที่มากขึ้นด้วยนะครับ เคยเห็นของจริงเหมือนกันนะครับของน้องในทีม ก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เผื่อๆเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะ เผื่อใจเอาไว้อะว่ามันจะหนัก โอเคนะครับ เสร็จแล้วทีนี้จะเป็นข้อความที่ส้นตัวนี้ก็คือจะแถบมานะ ข้อความที่ส้นเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านนอกนะฮะใส่ได้ทั้งสองข้างเลยรองเท้าทั้งสองข้างเนี่ยแยกคำกันได้นะครับ ใส่เป็นข้อความได้อย่างของผมก็อาจจะใส่คำว่า run with Xa ละกันนะ โอเคนะฮะมันใส่ได้ 8 ตัวอักษร เพราะฉะนั้นผมจะใส่คำว่า run with <laughs> ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สะด้านขวานะฮะก็จะกลายเป็น run with Xa ตามภาพ <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ จะใส่เป็นชื่อก็ได้ หรือจะใส่เป็นเวลาก็ได้นะครับ เป็นเวลาก็สมมติว่าเรามีเวลาเป้าหมายว่าเราอยากจะจบมาราธอน2ชั่วโมง59อย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้25959อะไรอย่างเงี้ยก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะสำหรับของผมก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เรายังสั่งไม่ได้ ถ้าเราจะสั่งเนาะเราก็จะต้องเลือกไซส์นะครับเลือกไซส์ได้นะเลือกได้ตั้งแต่ไซส์ผู้ชายเนี่ยตั้งแต่ US 6 นะครับไปจนถึง US 15 เลย แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะให้เลือกมากมายขนาดนี้หรือเปล่านะครับของผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับเลือกได้ที่ US 5 ไปจนถึง US 12 นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ ยังไม่มานะครับ coming soon นะผมก็คุยกับทาง Nike นะครับถาม ทาง Nike เขาว่าเขาอ่ะมี แผนที่จะเอาเข้ามาเนี่ยวันไหนนะครับเพราะว่าผมอ่ะ อยากรู้ เผื่อว่ามันเข้าตอนดึกๆอะไรเงี้ยเราจะได้ทันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะเข้าวันไหนทาง Official ของ Nike เขา จะเอาเข้ากลางคืนก็มีนะครับบางทีก็มาดึกๆเลยตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับก็คาดเดาไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำเอาไว้ก่อนนะทำไว้หลายๆแบบเราสามารถที่จะออกแบบเอาไว้ได้เรื่อยๆนะครับแก้ไขเอาไว้ในแบบของเราไว้เรื่อยๆนะครับเวลาที่เขาเปิดให้กดเราก็จะได้รีบกดนะครับที่ราคา 8,500 บาทนะครับซึ่งการผลิตตัวนี้ก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะอาจจะประมาณเกือบเกือบเดือนเลยนะครับถึงจะได้เนาะก็เท่าที่เช็คกันมาในหลายๆครั้งที่สั่งกันได้นะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับที่จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชัน Nike นะครับตัวใหม่ที่เป็นแอปสำหรับการซื้อสินค้าต่างๆของ Nike นะครับแล้วก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับสามารถที่จะติดตามสินค้าที่เราสั่งซื้อไปได้ด้วยนะครับการสั่งซื้อก็ไม่ยากเราสมัครสมาชิกนะครับใช้บัตรเครดิตแล้วก็ใช้บัตรเดบิตก็ได้บางเจ้านะครับหรือใช้ PayPal ก็ได้อย่างผมเนี่ยใช้ PayPal นะครับใช้ PayPal ผูกกับบัญชีต่างๆเอาไว้ก็ safe ดีนะครับว่าเรา ใช้การทำธุรกรรมกับ เว็บไซต์ต่างประเทศหรือการซื้อของอะไรต่างๆเช่นสั่งของแบบอย่างตัวนี้ครับเสื้อตัวนี้ Boberman อย่างเงี้ยมันเป็นเสื้อทีมใช่ไหมจะต้องสั่งจากเว็บไซต์ของ Boberman Tag Club นะครับซึ่งอยู่ที่อเมริกา มันก็จะต้องใช้บัตรเครดิตหรือใช้ PayPal ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อของออนไลน์เนาะถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะครับในการซื้อของออนไลน์แบบนี้แล้วก็อยากจะสอบถามว่ามันทำยังไงนะฮะมันจะเข้าไปยังไงครับคุณสะอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ทุกๆช่องทางนะครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อนๆก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ในการช้อปปิ้งในช่วงนี้ว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะบรรยากาศก็โอ้โหทั้งฝนตกทั้งโควิดทั้งงานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีวันนี้ผมก็เป็นวันพักนะครับก็สบายๆเล่นออกกำลังกาย โยคะแล้วก็เข้า เวทเข้ายิมเล่นเวทอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วพบกันใหม่ วัน ถัดไปเร็วๆนี้จะมีคลิปใหม่ๆแน่นอนครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ